เรื่องของเรื่องก็คือว่าไปเห็นรุ่นนี้นะ คือจริงๆเห็นแล้วแหละ เห็นน้องลิซ่านะคะใช้รู้สึกว่ามันน่ารักเหลือเกินนะคะ ประจวบกับว่า เห็นในเว็บมันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นสีใหม่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ชั่งใจอยู่เอ้ยเอาดีไม่เอาดีนะคะ ถ้าเอาก็ถือว่าเป็น Celine ใบที่สองในชีวิตเนาะ แต่ว่าหรือว่าจะไม่เอาดีเพราะว่ากระเป๋าก็เยอะแล้วนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ความต้องการนั้นเนี่ยก็พ่ายแพ้ต่อคำว่าเรายังไม่เคยมีกระเป๋าสีนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหมอแอนนานะคะ doctoranna OneFineDay ค่ะ แล้วเราก็อยู่กันในช่วงหมอป้ายยานะคะ แล้ววันนี้นะคะ หมอจะมาป้ายยาอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าด้วยความที่เราก็ งานเยอะเนาะ แล้วก็เริ่มโตขึ้น รู้สึกว่า เริ่มเหนื่อยกับการที่แบบเออไปห้างไปต่อแถวเข้าช็อปไปถามว่าของมีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้นะคะ เราก็เลยเปลี่ยนการช้อปปิ้งรูปแบบใหม่ค่ะ โดยการช้อปปิ้งออนไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าพอมาช้อปปิ้งออนไลน์นั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันเสียหายมากกว่าเดิม เพราะว่ามันกดซื้อง่ายมากๆเลย เรื่องของเรื่องก็คือว่าไปเห็นรุ่นนี้นะ คือจริงๆเห็นแล้วแหละ เห็นน้องลิซ่านะคะใช้รู้สึกว่ามันน่ารักเหลือเกินนะคะ ประจวบกับว่า เห็นในเว็บมันขึ้นมาแล้วมันก็เป็นสีใหม่นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ชั่งใจอยู่เอ้ยเอาดีไม่เอาดีนะคะ ถ้าเอาก็ถือว่าเป็น Celine ใบที่สองในชีวิตเนาะ แต่ว่าหรือว่าจะไม่เอาดีเพราะว่ากระเป๋าก็เยอะแล้วนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ความต้องการนั้นเนี่ยก็พ่ายแพ้ต่อคำว่าเรายังไม่เคยมีกระเป๋าสีนี้นะคะ และอันนี้นะคะก็คือกระเป๋า Celine นั่นเองค่ะ สั่งจากเว็บ Celine โดยตรงนะคะ แล้วก็มาส่งถึงบ้านถึงมือเลยนะคะ ตอนสั่งก็แบบเออลุ้นๆเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้สั่งออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย จะแบบเบื่อเหลือเกิน ขี้เกียจไปต่อแถวแล้วอะ ถามทีไรก็ของไม่มีสียังไม่เข้า แต่เนี้ยแอบถามเซลล์แล้วเขาบอกว่าเอ้ยสียังไม่เข้าเลยค่ะ ก็เลยซื้อละเดี๋ยวหมด ใบนี้นะคะ มันก็จะมาในลักษณะแบบนี้เนาะ คือกระเป๋าเขาไม่ได้ใส่มาในถุงนะ เขาเอาถุงปิดไว้เนาะ ก็เป็นใบนี้นั่นเองค่ะ เป็นรุ่น Oval Purse นะคะ สีม่วงนะ สีม่วงน่ารักมากๆนะคะ สีหวานพาสเทลเลย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวกระเป๋าเนาะ เป็นตัวกระเป๋าเลยนะคะ เป็นหนังวัวนะคะ สีม่วง แล้วสายเนี่ยก็คือเป็นสายสีเดียวกัน เป็นหนังแบบเดียวกันนะคะ อันนี้ใหม่มากนะ เพราะว่ายังไม่ได้แกะอะไรออกเลย รอเปิดพร้อมทุกคนนะคะ ก็คือ ก็คือมาเช็คพร้อมทุกคนเลย คือถ้าสมมติว่ามีปัญหาก็คือรู้พร้อมกันนะคะ แล้วก็คืนไม่ได้แล้ว เพราะว่าเลยระยะเวลามาแล้วนะคะ ซึ่งกระเป๋านะคะก็จะมาในรูปแบบของวงรีนะคะ แล้วก็ ลักษณะนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นหนังวัวนะคะ ก็จะเป็นหนังเรียบเนาะ หนังนุ่มเลยแหละ แล้วก็สีนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นสีม่วงสีใหม่ล่าสุดของคอลเลกชันนี้เลยนะคะ ตัวซิปนั้นเนี่ยหรือว่าฮาร์ดแวร์นั้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีทองเนาะ ส่วนสายนั้นเนี่ยก็จะเป็นสายสีเดียวกับกระเป๋านั่นเองค่ะ โดยอันนี้นะคะ ลูกเล่นของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ก็คือจะมีโลโก้นะคะของ Celine อยู่นะคะ ซึ่งด้านบนนั้นเนี่ยจะเขียนคำว่า Celine ส่วนด้านล่างนะคะก็จะเขียนคำว่า Paris นั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองด้านไม่ว่าจะเป็นด้านนี้ หรือว่าด้านนี้นะคะ ก็เหมือนกันเช่นเดียวกันค่ะ ตัวกระเป๋านั้นเนี่ยพอเปิดออกมานะคะ ทรงมันค่อนข้างอยู่ตัวนิดหนึ่งนะ คือตัวนี้ต้องบอกว่าทรงมันค่อนข้างแข็งนิดนึง แล้วก็ค่อนข้างถือว่าค่อนข้างเป็นทรงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะเวลาการแหวกหรือว่าการใส่ของอะไรมันอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะ ขนาดแบบเอาไอ้กระดาษออกมานี่ยังยากเลย เวลาใส่อะไรอ่ะจริงๆมันก็ใส่ค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นทรงอ่ะมันจะอ้า อ้าค่อนข้างได้น้อยเนาะ ถามว่าใส่อะไรได้บ้างจริงๆอย่างที่บอกถ้าถือกระเป๋าใบเล็ก แนะนำว่าอย่าใส่กระเป๋าตังค์เลยมันจะลำบากกับชีวิตมากๆ เพราะว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยเวลาที่เราล้วงหยิบจับอะไรอย่างเงี้ยกว่าที่เราจะแบบ เอามือล้วงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบ ได้รอยครูดที่มือตามมานะคะ แนะนำว่าใส่เป็นพวก card holder ก็พอพกเงินสด แล้วก็ใส่พวกกุญจงกุญแจลิปอะไรที่สำคัญอะไรเงี้ยถามว่าจุไหมก็จุได้แหละ แต่ว่ามีปัญหานิดนึงเวลาที่เราหยิบจับของนะคะ ซึ่งก็เพิ่งรู้ตอนนี้เหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวลองใส่ของให้ดูแล้วกันว่าใส่อะไรได้เนาะอย่างที่บอกไม่แนะนำให้ใส่กระเป๋าตังค์ก็ใส่เป็นพวก card holder เงินสดแล้วก็ลิปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ได้อยู่พวกจริงๆมันก็ยังมีพื้นที่เหลือแหละสามารถใส่กุญจงกุญแจอะไรเงี้ยใส่อะไรที่เราคิดว่ามันสำคัญได้นะคะแล้วก็สามารถรูดปิดได้ข้อดีก็คือไปไหนเนี่ยไม่โดนล้วงแน่ๆนะคะเพราะว่าปิดมิดชิดเหลือเกินนะคะ แล้วนอกจากที่จะไม่โดนล้วงแล้วเราก็อาจจะใช้เงินน้อยลงนะคะเพราะว่าเราขี้เกียจ เอามือแหวกเข้าไปหยิบกระเป๋าตังค์นะคะ คือจริงๆมันก็น่ารักแหละเนาะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันที่สายนะคะตัวสายนั้นเนี่ยสามารถปรับความยาวได้เนาะมันจะมีหมุดลักษณะแบบนี้แล้วก็จะมีตัวสายที่เจาะรูไว้แบบนี้นะคะจริงๆก็คือสามารถปรับความยาวได้ตามที่เราต้องการเลยนะแล้วก็สามารถสะพายได้คือสามารถสะพาย cross body อะไรแบบนี้ได้นะคะถ้าถามถึงโอกาสในการใช้งานนะคะจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็ใช้ได้ทุกวันเนาะน้องก็แบบน่ารักดีไปคาเฟ่ถ่ายรูปสวยๆไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะถามว่าออกงานเหมาะไหมอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่เนาะแต่ว่าใช้ในชีวิตประจำวันอะใช้ได้แล้วก็อาจจะใส่ของไม่ต้องเยอะมากอะไรเงี้ยเลือกใส่แค่ของที่จำเป็นใส่พวก card holder แล้วก็เงินสดเอาอะไรที่แบบหยิบจับง่ายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ สำหรับการแต่งตัวก็คิดว่าจริงๆก็แต่งได้ทุกลุคเลยไม่ว่าจะเป็นเดรสอะไรแบบนี้นะคะหรือว่าจะเป็นพวกกางเกงจัมป์สูทอะไรเงี้ยจริงๆก็คือแต่งได้หมดเลยแต่คิดว่าถ้าน่ารักก็อาจจะเป็นแบบเดรสสั้นๆหรือว่าเป็นแบบพวกจัมป์สูทเป็นกางเกงสั้นๆอะไรเงี้ยพวกกางเกงขาสั้นก็จะน่ารักดีนะคะส่วนใบนี้นะคะอย่างที่หมอบอกไปตั้งแต่แรกเลยก็คือว่าหมอสั่งมาจากเว็บ Celine โดยตรงเนาะก็คือสั่งออนไลน์มานะคะซื้อยากไหมซื้อไม่ยากแต่ว่ามันหมดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครที่แบบเล็งใบไหนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบ อยากได้อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำว่าถ้าชอบก็ซื้อเลยก็ได้เพราะว่าบางทีของในเว็บมันก็ค่อนข้างหมดเร็วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางทีสีนี้มันหมดเราอาจจะไม่เห็นสีนี้อีกแล้วอาจจะเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นรุ่นอื่นเนาะซึ่งใบนี้เนี่ยหมอก็ได้มาในราคา สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มในความน่ารักละกันแต่ถามว่าจุไหมจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ค่อยจุแล้วถ้าโดยส่วนตัวที่เมื่อกี้ดูกันก็คือจริงๆมันหยิบจับของค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะคะ feel เหมือนแบบ คล้ายๆ Lady Dior ที่ว่าเวลาจับหรือว่าเวลาหยิบอะไรอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวกระเป๋า Celine ใบที่สองในชีวิตของหมอนะคะรุ่น Oval Purse นะคะสีม่วงสุดแสนน่ารักใบนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วก็อาจจะทำให้ใครหลายๆคนตัดสินใจง่ายขึ้นว่าจะซื้อดีไหมควรมีหรือเปล่านะคะและสุดท้ายนี้นะคะใครที่อยากให้หมอรีวิวกระเป๋ารุ่นไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะไปบอกมามาให้ซื้อมาให้นะคะสุดท้ายนี้นะคะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจและอย่าลืมดูแลสุขภาพผิวกันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ